จะเทิดทูนพระคุณพ่อของแผ่นดินคือรัชกาลที่เก้าของเรา ผู้มีเกียรติ ที่มีศักยภาพ
กตัญญูกตเวทิ
เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ อาจารย์ป๊อปนะคะก็มาให้เกียรติในงานนี้
เพราะว่าพระองค์ท่านทรงเหนื่อย
เป็นคนแรกที่ที่ว่าได้จุติพระสีวลีให้ประชาชนชาวไทย
ให้โชคดีมีความสุข ไม่เจ็บไม่จนนะคะ
พระสีวลีนี่มายังไงมาจากไหนเป็นใคร เพราะหนังเรื่องนี้ได้แถลงให้ทราบกัน จริงๆแล้วมีมีบริษัทซึ่งติดต่อมาไม่รับ เขาจะให้ห้าพันทำไมก็ไม่เอา เราต้องการเอาพระสีวลีมาลง ภูมิใจภูมิใจแล้วก็ยังขอบคุณอาจารย์ป๊อปมากคนมีบุญเนาะได้ทำอย่างเรื่องนี้แล้วก็คนเราก็เรียกว่าพูดดีคิดดีทำดีได้ดี